เอเอเอ love love
เราต้องเราต้องย้อนกลับไปจริงๆนะครับเหมือนเรานั่ง time machine ไปจริงๆในยุคปี เก้าสิบ
เหมือนฉีดยาชาสองพันทีที่ใจเธอ ยืนอยู่ยังไงไม่เคยมองดำใจแข็ง
ดนตรีสามวงที่ผมเอ่ยขึ้นมาเนี่ยเขายึดหัวหาดของของ
นมที่กวางเจ้าเป้าหรือดำของแพงแพง
แถวหน้าเทปวัยรุ่น
ทุกแห่งเที่ยวหามาให้เธอยังไม่มองหน้าหน้าลงทองขอบมือ
วัยรุ่นหมดเลยยึดแทบจะยึดครองไมโครก็เป็นแนวร็อกเป็นแนวแบบร็อกเล็กๆไปนูโวก็เป็นแนวแบบ อ่าเป็นแนวแบบ pop dance ซึ่งแบบ pop rock ซึ่งเป็นแบบวัยรุ่นหล่อๆรวมตัวกันมีโจมีก้องมีจอห์น ไฮร็อกก็มีเป้ไฮร็อกซึ่งร้องเสียงสูงเป๊ะอะไรเงี้ย ไลเฟลอะเราจะทำดนตรีสักหนึ่งวงแล้วเราก็ถามตัวเองว่าเราจะอยู่ตรงไหน
คาถาควักออกเอามามัดใจเธอไม่เป็นผล ว่าได้ตะเกียงของโบราณเหมือนนิมนต์อาจจะโดนใจเธอให้หันมา
อาจมียักษ์ซ่อนไว้ในตะเกียงก็แต่ว่า
ไอ้ยักษ์มันคงมีพลังไอ้อย่างในหนังที่เราดู
ใช้ทูทู